เขาก็ได้แค่นินทาแหละ
ใช่
อ่า
เออโต๊ะอื่นเท่าไหร่เนี่ยโต๊ะนี้เนี่ย
ทำไม
โอ้โหตูดดำมากเลยตูดดำมากเลย
คนไหนอ่ะ
สามสี่คนเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
มึงเชื่อกูอะ
ทำไมอ่ะ
จากประสบการณ์สิบกว่าปีที่กูผ่านสุภาพสตรีมา
เป็นไงวะ
โหกูเคยเจอมาแล้ว
เออ
ดูภายนอกรูปลักษณ์กับขาวเนียน ไม่มีที่จะติเลยแต่เวลาอาบน้ำแก้ผ้าคู่กันเนี่ย
นี่ไง ขาวจั๊วะ
โหเฮียตูดเฮียเยี่ยมมากูอีก
ไหนพี่ขอเพลงอะไรมา
อะไรอะ
พี่ขอเพลงอะไรมาเห็นถือ
เดี๋ยวขอเพลงอะไรกูไม่ได้ว่าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โหไอสัตว์เอ้ย
เป็นไง
มึงก็รู้ว่ากูเอาเกงในมาตัวเดียวไอเฮียดูดึงซะได้ขาดหมดเลย
เออ
ไอเฮีย
โถ่เฮียเก่งในสามตัวร้อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเขาบอกว่าร้องได้ให้สามร้อยนะฮะ
ร้องไม่ได้อะดิพี่
เอาไอสัตว์ยังไม่ได้พูดเลย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
สิกอดแบบบ่ถาม
สิกอดแบบบอถาม
ครับผม
ให้เท่าไหร่พี่ให้เท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยเหรอ
ครับผม
เอาแบบนักร้องสองคนเลยไหม
เออได้ดิ
เดี๋ยวผมโป้ให้เลย
อ่ะฮะ
ร้องได้
ได้ดิ
ได้ได้ป่ะ
ได้นะครับผม
เอาพี่ร้องได้เหรอ
ได้ดิ
เอางั้นนักร้องไม่ต้องเลยงั้นพี่ร้องเลยเฮ้ยดนตรีมาดนตรีมา
เอาดิ เอากูได้ตังค์คนเดียวเลย
ไม่รู้ว่าร้องได้อะ ร้องได้นะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยได้ว่ะ
โอ้ เอ้ย นอนน้องนอนเถอะนะพี่จะมา อะไรวะอะไร
อะไรของ
เฮ้ย
เฮ้ยเดวิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ได้ดูเวลาเลยแขกเขาอุตส่าห์ตั้งใจฟังอ่ะ
ไอ้สัตว์เขาจะลุกขึ้นเต้นกันอยู่แล้วเนี่ย
แล้วโอ้น้องนอนอะไรของมึงอ่ะ
แต่ตั้งใจเล่นนะที่มึงเล่นนะเมื่อกี้นะมันชาตรีสีชนไอ้เหี้ย เนี่ยตั้งแต่
ก่อนมาต้องถามเดี๋ยววะ
ก่อนมาต้องตามตั้งแต่พอรถไม่มีอาศัยเพื่อนเนี่ยสมองเสียอะไรเหี้ย
เอากีตาร์โซโล่เลย
กีตาร์โซโล่มา
กีตาร์โซโล่เลย กอดแบบไม่ต้องถามนะ
เฮ้เฮ้ฮ่า ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายซะ
อะไรวะเฮ้ย
กูจะทำยังไงกับพวกมึงดีวะไอ้เหี้ย
เอาไฟส่องมาดิไอ้มือคีย์บอร์ดเอาไฟส่องมาดิ
พี่โจเอาไฟส่องให้แม่งอายเลยเหี้ย เนี่ยเป็นคนยังไงดูเด็ดไอ้เหี้ยผมก็เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเป็น มันให้มันดีๆหน่อยดิเหี้ยมัน
ขึ้นเพลงผิดเพลงถูกไอ้นี่
ไอ้นั่น แขกเขารอเต้นอยู่มึงจะทำอะไรทำให้มันดีๆหน่อยเหี้ย
กอดมาต้องถามนะเว้ย
เออไอ้เหี้ย
กีตาร์มาเลยกีตาร์มา
เออมา เฝ้าส่งเฟซบุ๊ก เดี๋ยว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  ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
อะไร ทำไม
มันถูกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันร้องถูกแล้ว
ถูกป่ะ ถูกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยขยันถีบแล้วกัน
อ๋อ
ถูกแล้วน้องเขาบอกถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเออ
ถูกแล้วเหรอ
เออ
ไอสัตว์
เอ้าถูกแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ขอโทษขอโทษ
อ้าว ไอ้นี่ก็ขอโทษง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
ไอ้เหี้ยนึก นึกขอโทษง่ายๆเลยไอ้เหี้ย
ไม่สรุปร้องได้ปะเนี่ย
ได้ดิ
ร้องได้นะเอาแต่
เออ
สามคนสามร้อย เอาให้ออกมาอีกสองออกมาอีกสองค่อยสามร้อย
สามคนสามร้อยมา
คนละร้อยคนละร้อยมาพี่มาคนละร้อยเออ
ออกมาอีกสอง เออ กีตาร์มากีตาร์มา
กีตาร์มา ยืนข้างกูยืนกลางเออ
โอเคโอเค
เฝ้าส่องเฟซบุ๊ก
เรียงเรียงอะไรนะ
ส่องไอจีเธอทุกคำเช้า
ได้จัดไป
ติดตามข่าวคราวเพราะยัง
ขอดึงเกงขึ้นหน่อยกูกูอาย
ทำใจ บ่ไหว
หลังจากที่น้องเลือกเขา
อ่ามามามาคนละร้อย
คำว่าแฟนเขาเลยตกอยู่กับอายถูกถอดรายชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา
สร้างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมา
สุดยอด
เจ้าถามว่าขึ้นสักได้ หากจะขอหวนคืนมา เป้าตอบแบบบอกขึ้นเลยว่า พร้อมอาอ้อมแขนรับขวัญคนใหม่
กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบบ่ถามสิบ่ต่อยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบไหน
รอก่อน
ถึงแม้จะยังเจ็บ แต่ความหักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ ต้องพร้อมกอดเธอ
จำคำอายเด้อ
ไอ้
หากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำเจ็บช้ำเมื่อใด กลับมาได้ไอ้ทาเสมอ
เฮ้ยคนละท่อนนะเว้ยคนละท่อนนะเว้ย
บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอ
พร้อมเลย
ให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อลา
ขอบคุณสาวสวยด้านหน้าตัวนี้ด้วยครับผม
ขอบคุณ
โคโสดอยู่ไหนโคโสดขอเสียงดังๆหน่อยเว้
โสด โสด
ย
ง สอง
โอ้ด้วยฮะ
เฮ้ย สามคนคนละท่อนนะเว้ยคนละท่อน
เฮ้ยเยี่ยม กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบบ่ถาม สิบ่สอยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้จะยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นใจ
ยังไม่ถึง
สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อมกอดเธอ
โดน
จำคำอายเด้อ
อ่ะ
หากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำเจ็บช้ำเมื่อใด
รอกันดิรอก่อน
กลับมาได้ไอ้ทาเสมอ
บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้
โด
อล่ะ
เฮ้ โอ้ย โชว์ท่ายากซะด้วย
จำไอ้ได้ตลอด
อะไรอะไร
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
จบแล้ว
ฮะ
ร้องจบแล้ว
เพลงจบแล้วจะมาจำอ้ายอะไรอีกเรา
จำไอ้ได้มึงบอกกับกูตอนแรกว่าไง
ก็สามคนคนละท่อนน่ะ
คนละท่อนไอ้นี่ร้องเสร็จ
เออ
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 กูร้องต่อ
เออ
ใช่
แล้วไอ้นี่ก็ร้องต่อกู
เออ
เออ
ใช่
กูถามมึงสองคน
ว่าไง
ครับกูร้องท่อนไหนนี่สัตว์
<laughs>
เอาแล้วทำไมพี่ถึงไม่ร้องอ่ะ
ก็นั่นเด็กอีดอกทอง